ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Colette Colette อีกรอบหนึ่งนะคะ คุณ Colette Baron Reid นะคะ กับชุดที่ชื่อว่า The Enchanted Map นะคะ ชุดนี้เนี่ยจะมาก่อนชุดอื่นๆเลยก็คือจะเป็น Oracle Cards ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบ ชุดนี้จะมาก่อนชุดที่เป็น Wisdom Oracles นะคะ แล้วก็ก่อนชุดที่เป็น Postcard อ่า ตัว Postcard เนี่ยที่เพื่อนๆชอบกันนะคะ ก็ชุดนั้นเนี่ย จะมาน่าจะทีหลังนะ น่าจะทีหลัง แล้วก็จะมาเป็น Enchanted Map นะคะ ตัว Map เนี่ยจะเป็นแผนที่ที่เรียกว่าจะช่วยให้เพื่อนๆได้เข้าใจอะไรนะ Imagine between the wisdom uh, between the vis- visible ไม่ใช่ wisdom the visible and the unseen is a guiding force that some call spirit, holy will, divine fear, consciousness อะไรอย่างนี้นะคะ ใช้ไพ่ใบนี้เนี่ยจะ connect ให้ เรื่องของพวก เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ ทำให้เรามี มีความที่ ได้เดินทางเข้าไปในชีวิต ได้เดินทางเข้าไปในภายในตัวของเรา ภายในตัวตนของเราเนอะเราจะได้รู้จักและเข้าใจตัวเรามากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในธีมของไพ่ชุดนี้นะคะ ห้าสิบสี่ ใบเนี้ย เขาพูดถึงสถานที่ต่างๆที่คุณจะไปเที่ยวไปชมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ที่คุณจะต้องแบบไปเจอนะคะ ที่ต่างๆ เอ่อ ทำให้เราได้ผจญภัยด้วยเนาะ แน่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแผนที่อันนี้จะนำเราไปเจอกับอะไรได้บ้างนะคะ นี่ ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นจากตามร้านหนังสือแล้วนะคะ แล้วก็ก็คงหยิบวางหยิบวางแบบเราแหละนะคะ วันนี้ก็เลยรับมานะคะ ชุด Enchanted Map Oracle Cards ชุดนี้เนี่ยจากคีโนนะคะ ราคาเนี่ยไม่ไม่แพงเลยคือ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจแล้ว คิดว่าอยากได้งานเขียนของคุณโคเลตเนี่ยเนาะ ก็ลองดูได้นะคะ เออ แต่ว่าชุดนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ต้องบอกกันก่อน เออ ชุดนี้คิดว่าในที่ คิโนะยังมี Asia Books น่าจะมีนะคะ เออ โอ้ย โอ้โห เสียงดังมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ขอแอบแกะก่อนนะ โอเค นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแกะพลาสติกออก พลาสติกของที่คีโนะเนี่ยมีปัญหากับเรามาก ๆ เลย คือ คือหนามาก ๆ นะคะ แล้วก็จะประมาณสัก สองสาม ทบ แล้ว wrap อีกรอบหนึ่งด้วยพลาสติกหนา ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ค่ะจะเป็น best selling author คนนี้นะเขาเป็น best selling author ในส่วนของเป็นนักเขียนที่แบบติดอันดับเลยนะคะ ใน ชื่อเรื่องอะไรเนี่ย Remembering the Future นะคะ แล้วก็ The Map ทีนี้เรามาดูชุดนี้กันดีกว่านะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ กี่ใบ <laughs> กี่ใบ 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 ห้าสิบสี่ ใบ โว้ ห้าสิบสี่ ใบนี่อย่างเยอะมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีความหวือหวาอะไร แต่ว่ามาดูงานเขียนเขาดีกว่าว่าจะมีความหวือหวาสักขนาดไหนนะ โอเค นี่คนนี้นะคะ นี่ภาพนี้น่าจะค่อนข้างนานแล้วนะเนี่ย ใช่ปะนะคะ คุณโคเลต โคเลต โคเลต บารอนรีด คนนี้ อ่า ช่วยให้เราได้ผจญภัยในชีวิตที่ดูแบบมหัศจรรย์ของเราเนาะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือเขานิดนึงก่อนละกันนะคะ ก็ในตัวคู่มือเนี่ยเขาก็จะพูดถึงวิธีการใช้ไพ่ของเขานะคะ แล้วก็เป้าหมายของการ์ดใบนี้เนาะ แล้วก็จะอ่านไพ่เขายังไง แล้วก็ตัวอย่างด้วยนะคะในการอ่านไพ่ เออ เขาจะมีตัวอย่างด้วยเนาะ เวลาของคุณโคเลต โคเลตเนี่ย เขาจะมีการอ่านไพ่ของเขาก่อน ตัวอย่างในการอ่านไพ่ด้วยนะคะ ในตัวคู่มือเขาจะบอกไว้ให้ด้วย จะอ่านไพ่แบบหนึ่งใบ สามใบ หกใบ แล้วก็ในส่วนของ source เอ่อ ความตั้งใจ เหมือนกับแบบ โอ้โห ฉันตั้งใจอะไร เขาก็จะแบบ เหมือนกับร่ายนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวความหมายของไพ่ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบนะคะ จะมีอะไรมั่งเนี่ย Bone Collector Gentle Gardener เนี่ยอย่างเงี้ย Spirit of Place Mountain in the Unknown อะไรอย่างงี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการใช้ไพ่ของเขา อย่างที่เราบอกค่ะ จากที่เราสัมผัสในไพ่ของคุณโคเลตเนี่ย สิ่งที่เราเจอก็คือพลังงานของไพ่เขาดีมากๆเลยนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันทุกชุดไหมเนาะ จากชุดแรกๆที่รู้สึกได้เนี่ย คือโอเคเหมือนกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อ how to do reading เนี่ย ก็จะเป็นวิธีการตั้งคำถาม examples นะคะ of appropriate questions นั่นก็คือหมายถึงว่าคำถามเขายกตัวอย่างคำถามที่ดูเหมาะสมที่จะถามอะไรเงี้ย อย่างเช่น what is the nature of the situation หรือว่า how will this situation progress อ่า สถานการณ์นี้มันจะแบบก้าวหน้าไปยังไง เดินหน้าไปได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดคำถามที่เขายกตัวอย่างให้นะ เผื่อบางทีแบบเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามแบบไหนก็สามารถดูจากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ไพ่แบบหนึ่งใบอ่านไพ่ยังไงนะคะ นี่ What do I need to know about my relationship with Jack อ่าเขามียกตัวอย่างชื่อคุณ Jack นะคะว่าฉันเนี่ยมีอะไรที่ต้องรู้บ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับคุณแจ็คเนี่ยนะแน่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เขายกตัวอย่างมาด้วย แล้วแบบสามใบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหกใบนะคะ แล้วก็หกใบไปแล้วเนาะอืม Each card depicts uh, what is my soul's intention regarding the present situation? อืม What is my soul นี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งไพ่หนึ่งคำถามอย่างเงี้ยเหรอ ว่า What is my soul's intention regarding this situation? อืม Deep freeze เป็นการเตือนว่าเธอไม่ควรที่จะไปเข้าไปดีลกับเอ่อ issue ของพ่อของเธอ อืม เหมือนกับเป็นคำถามที่แบบว่าจิตบอกว่าอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ โอเค แล้วก็มาถึงในส่วนของตัวความหมายของไพ่เขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดตัวไพ่ของเขานะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขไพ่นะคะ แล้วก็เอ่อชื่อไพ่ใบชื่อการ์ดใบนั้นๆ เรียกว่าการ์ดดีกว่าเนาะ สวยกว่าเนาะ ชื่อการ์ดใบนั้นๆนะคะ แล้วก็ you are whole ก็อธิบายตรงนี้เล็กน้อยเป็นประโยคสั้นๆ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายของไพ่ชุดนั้นๆได้นะคะ แล้วก็วิธีการอ่านไพ่ของเขานะคะ ความหมายของไพ่เขาในเชิงของหัวตั้งเนาะ อ้าว มี upright แล้วจะต้องมี reverse ด้วยหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง มี reverse เข้ามาด้วยนะคะ อ่า แล้วก็นี่เป็นใบที่สองแล้ว อ่านได้ตั้ง อ่านได้ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับเลยนะคะ กลับหัวเลยนะ ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบก็เล่มอ้วนๆนิดหนึ่งนะคะ ก็อ้วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่มขนาดเท่าฝ่ามือนะคะ นี่ แล้วพอด้านหลังก็น่าจะเป็นโฆษณา น่าจะเป็นโฆษณา อันนี้เป็นเขาก็เล่าประวัติของผู้เขียนนะคะ ผู้แต่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นคนวาดภาพนะคะ ก็คือเจน่า เดล่ากรอตเกลีย คนเดิมกับที่เคยเขียนงานให้กับเขานะคะ เออ คน คนเดิมกับที่เคยวาด วาดผลงานให้กับทางคุณ เอ่อ โคเลตเนี่ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะได้ไปดูตัว ไพ่เขากันนะคะ อันนี้ กล่องมาแบบสีน้ำตาลเพื่อแสดงถึงความเป็นโลก โลกหมายถึงไม่ให้โลก ความเป็น พื้นดินนะคะ เพราะว่ามันคือการ มันเป็นแผนที่เนาะ การเดินทาง การท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ห้าสิบสี่ ใบ ไพ่น่าจะมีขนาด มีความบางนะคะ เพราะว่านี่ ห้าสิบสี่ ใบ แต่ดู ดูไม่ได้หนามากนะคะ สำหรับสามารถที่จะแบบสับไพ่ได้เลยนะ โอ้โอ รัดมาค่อนข้างแน่นเลยนะคะ สำหรับชุดนี้ ขยับไม่ได้เลย <laughs> ขยับไม่ได้เลย งั้นก็ขออนุญาตแล้วนะคะ อันนี้เราคงต้อง นี่ค่ะ ก็คงต้องฉีกขาดแบบนี้นะเองนะคะ นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของไพ่เขากันก่อนค่ะ นี่ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ โอ้ แอบติดกันนะ ไพ่เขาจะมีความติดกัน นี่นี่ติดติด โอเค มันมีความหนืดของไพ่นะคะ แล้วก็มีการถึงแม้ว่าจะมีการเคลือบเงาไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็แอบหนืดหนืดติดกันหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นภาพของ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆหน่อยเนาะ ก็จะเป็น ภาพของด้านหลังของเขานะคะ เนี่ยเห็นไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของราศี ต่างๆนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ราศีเลยนะคะ อันนี้ด้านหลังสวยงามนะคะ โอเค แล้วก็มาดูในเนื้อกระดาษของเขา อย่างที่บอกมันคือมีความบางนะคะ แล้วก็ มีความยืดหยุ่นอย่างดี เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็น เห็นไหม บางมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ก็ยังคงตัวอยู่ได้ <laughs> ไพ่มีการติดกันนะคะ มีการติดกัน เดี๋ยวอาจจะเวลาเราจะสับไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะติดปัญหานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันเลยดีกว่า นะ จะได้ไม่เสียเวลา โอ้ อันนี้เป็นภาพวาดหรือภาพ ภาพถ่าย น่าจะเป็นแบบภาพกราฟิกตัดต่ออะไรอย่างงี้นะคะ อืม แล้วก็แต่งภาพเอา นะคะ มีภาพถ่ายภาพกราฟิกตัดต่อมานะคะ Bone Collector แน่ แล้วก็นี้อะไรเนี่ย Gentle Gardener Method of Awareness Spirit of Place อืม Goblins Mountain นะคะ Into the unknown เข้าไปสู่ความที่ไม่รู้ ความไม่รู้เนาะ <laughs> Come together Stormfield โอ้ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ Rock bottom bottom Ride the wave <laughs> ล้อกับคลื่นเนาะ One Ring Circus Rescue Ghostland โอ้ น่ากลัวมาก Magic Dream Dragon Lair โอ้ ขอโทษ Oregon Oregon Lair Oregon Lair Oregon Lair แล้วก็ Flying Field of Dreams โอ้ ว้าว นี่ เป็นดินแดนแห่งความฝันเนาะ มันคือ Dragon Lair Lair Dragon Lair ค่ะ นี่ เป็น Dragon ตัวตัวดีนะเนี่ย ตัวดีของเขานะคะ Dragon แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Field of Dreams อ่า Intention นะคะ Golden Palace Stuck in the mud โอ้ มันติดหล่มอยู่ ติดอยู่นะคะ อยู่ในโคลนดินเนี่ยค่ะ เห็นไหมขึ้นไม่ได้ Metamorphosis Metamorphosis Deep Freeze Home Movement ว้าว อันนี้ Coming to life Making a choice Dry desert Desert Dry desert นะคะ <clears throat> Magic prayer Peace of the joy Spark Education โอ้กำลังสอนหนังสือนกกระสานี่เนี่ย <laughs> Commitment Clean Cleaning house เฮ้อ มีการตัดต่อที่แปลกดี โอ้วันนี้สวยจัง เป็นภาพของฝน สายฝนกำลังตกลงมานะคะ แล้วก็คนนี้กำลังกางร่มนอนอยู่บนกองเอ่อหีบสมบัติ <laughs> เป็นการ protect หีบสมบัติเอาไว้ ต่อให้ฝนตกยังไงเธอก็ยังไม่ยอมไปไหนเลย ไม่ยอมเคลื่อนย้ายอะไรเลยนะคะ Follow the leader ตามผู้นำไป นี่ follow the leader โอ้ เหมือนอลิสเลยเนอะ นี่กำลังอยู่ที่ประตูเอ่อ unexpected visitor จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานะคะ wide open details details เอาข้อมูลมาหน่อยสิ เอารายละเอียดมาดูกันหน่อย strength sad embrace uh, coming apart secret pool บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ wishing well โอ้มีบ่อที่แบบสมปรารถนาอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ อืม talisman talisman compass โอ้ moonlight magical map map shifter listening แล้วก็ encouragement ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้าสิบสี่ ใบสวยงามมากน้อยแค่ไหน แชร์ข้อความเห็นมามากันได้เนาะ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าภาพเขาเอ่อสวยเนาะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกภาพที่สามารถสื่อได้ตามข้อความหรือชื่อของการ์ดของเขานะคะมันอาจจะต้องอาศัยคู่มือในการที่เราจะแปลด้วยนะคะ แปลความหมายของการ์ดแต่ละใบด้วยนะคะ ก็การสับไพ่จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่ามันจะมีการติดกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการกรีดไพ่ไม่ต้องพูดถึงเลย ค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำได้ลำบากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับ spread ของเขาเนี่ย เขาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้ว เขามี spread ที่น่าจะสักประมาณ สี่ สามสี่ spread ที่เขาใช้นะคะ ก็จะถามถึงแบบเล่าเรื่องราว อดีตปัจจุบันอนาคตอะไรอย่างงี้นะคะ ไพ่สามใบหกใบนะ พวกนี้ เออ ไหนดูซิ ส่วนอันแรกล่ะ หนึ่ง หนึ่งใบเนี่ยเขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึง เอ่อ มีอะไรที่เราต้องรู้ในตอนนี้บ้างเนาะ เออ มีอะไรที่เราต้องรู้ในตอนนี้บ้าง <laughs> อย่า อย่าติดอยู่กับโคลน ติดหล่มอยู่อะไรอย่างงี้เนาะ กำลังทำอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็ต้องติดอยู่กับหล่มอันนี้นะคะ ก็พยายามที่จะขึ้นมา แต่ก็ยังขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงเวลานี้นะ เออ ไหนดูซิ ความหมายของเขาคืออะไร เขากำลังต้องการบอกอะไรเรา You're being invited to stop and savor the wonder of your life เออ บางที บางทีตอนนี้อาจจะถูกให้ ให้เหมือนกับอยู่ในโหมดที่ เฮ้ย อาจจะต้องหยุดสักนิดนึงไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบกำลังติด ติดหล่มติดอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ แล้วก็ เอ่ อ บางครั้งอาจจะเป็นแบบติดอยู่กับตัวเอง ติดกับอะไรที่มันเดิมๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เออ มันอาจจะมีแบบสัญญาณอะไรบอกในช่วงเนี้ยให้เราเนี่ยจะต้องมีการ เอ่อ ยกระดับการโฟกัสของเราออกไป คือแบบบางทีอะ ถ้าเราจ่อมจมกับปัญหามากๆ มันอาจจะทำให้เราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย ลองหยุดสักนิด แล้วก็ดู อาจจะเปลี่ยนมุมมองในการสำหรับการแก้ปัญหา ในเมื่อการที่แก้ปัญหาซ้ำๆเดิมแล้วมันไม่ได้ผลอะไรอะ มันอาจจะต้องลองดูในมุมอื่น เวอื่น หรืออาจจะต้องแบบ เอ่อ หยุดสักนิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องแบบ เอ่อ move ไป หรือว่า หรือว่าต้องไป action อะไร หรือทำอะไรบางอย่าง มันอาจจะแค่อยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องสังเกต สังเกตไปก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ให้สถานการณ์มันได้แบบ เอ่อ มันอาจจะแบบดีขึ้น หรือเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเล็กน้อยก่อนเนาะ เราจะได้เห็น เห็นแล้วมันจะได้มีทางออกต่อ จะได้สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ต่อนะคะ <laughs> โอเค อยู่ดีๆก็เมื่อยซะงั้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ ก็พับลงไปซะเฉยๆเลยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ อยู่ดีๆ แป๊บนึงนะ อ่ะ หมุนใหม่ หมุนใหม่ สงสัยว่าจะง่วงแล้ว ไพ่ก็เลยแบบไปแล้วจ้ะ เอ้ย กล้อง กล้องก็เลยแบบว่าคอพับคออ่อนแล้วนะคะ โอเค ถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วใช่ไหมนะคะ ก็สำหรับไพ่ชุดนี้ เอ่อ ไพ่ชุดนี้ ไพ่ใบนี้ก็มาบอกให้เพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้กำลังเจออะไรที่รู้สึกว่าสตั๊กอยู่ หรือว่าเฮ้ยยังแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ ลอง เอ่อ หยุดสักนิดนึงแล้วลอง observe ดู หรือว่าลองสังเกตดูว่ามันมีอะไรที่ทำให้ เอ่อ คือเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นอะไรยังไงอะเนาะ คือหยุดสักนิดแล้วลองสังเกต สังเกตไปเรื่อยๆ สังเกตทุกอย่างแหละค่ะที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หรือที่มันเกิดขึ้นดำเนินอยู่นะคะ ตอนนี้เผื่อว่าจะได้ไอเดียหรือมุมมองใหม่ๆในการแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับเรากำลังพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากปัญหา แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ ยิ่งพยายามเดินข้างหน้าเหมือน เหมือนเจ้าช้างตัวเนี้ยค่ะ พยายามที่จะขึ้นที่จะขึ้นเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็ลื่นลื่นอยู่ดี มันก็ติดโคลนตมเนาะ พวกนี้นะคะ ก็จะลื่น เขาก็จะไม่สามารถที่จะขึ้นจากตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดลองดูใช้สมองสักนิด <laughs> ไม่ใช่ ใช้แบบ เอ่อ ลองหยุดสักนิดนึงแล้วดูว่า เฮ้ย มันจะไปทางไหนได้อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเห็นทาง ทางขึ้นที่มันดีกว่าทางเนี้ยที่มันเป็นเลน มันอาจจะแบบ เออ มาทางนี้อาจจะมีดินที่มันแข็งหน่อย หรือมีก้อนหินที่พอจะเหยียบขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะคะ อันเนี้ยเขาก็เลยบอกเราว่า เออ ลองสังเกตดูหน่อยหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามไว้ได้ จะได้มาดูกันกับคลิปถัดๆไปนะคะ เพราะว่ามีรออีกเยอะเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ